สวัสดีค่ะน้องๆมาเจอกับพี่หลีแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำคอร์สเรียนวาดเส้นนะคะ ต่อจากคอร์สพื้นฐานอันเดิมที่พี่เคยสอนไว้นะคะ จากคอร์สพื้นฐานเดิมอะค่ะน้องๆคงได้เรียนเรื่องการขึ้นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ แล้วก็ลงเงารูปทรงต่างๆไปแล้ว ในคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สต่อเนื่องจากคอร์สที่แล้วนะคะ ในคอร์สนี้พี่จะสอนเป็นเรื่องของการขึ้นหุ่นนิ่งแล้วก็คือวาดภาพจากแบบจริงนะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้พื้นฐานจากรูปทรงเรขาคณิตที่พี่เคยสอนมาก่อนหน้านี้แล้ว คอร์สนี้จะเหมาะกับน้องๆ ทั้งม.ต้นม.ปลาย ผู้ที่สนใจทางด้านวาดภาพศิลปะนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้อง พอมีพื้นฐานในการขึ้นรูปทรง หรือเคยแรงเงารูปทรงเรขาคณิตต่างๆ มาบ้างแล้ว ถึงจะมาเริ่มเรียนคอร์สนี้ต่อได้ เพื่อที่จะ เสริมทักษะความเข้าใจมากขึ้นในบทเรียนนะคะ เนื้อหาที่สอนในคอร์สนี้นะคะ ก็จะเริ่มสอนเป็นรูปทรงที่ยังเป็นรูปทรงง่ายๆอยู่ เช่น ทรงกระบอกนะคะ เอาแบบง่ายๆก่อน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้าไปมันจะเป็นในรายละเอียด เช่นอาจจะเป็นพวกกระป๋อง เป็นพวกแก้ว ซึ่งมันจะมีรายละเอียดของฉลาก หรือว่ามีเรื่องของสีของวัตถุในนั้นที่มันมีมากกว่า1สี เช่นอาจจะมีสีน้ำเงิน สีแดง สีอะไร มันจะต้องมีการไล่ความเข้มของสีในนั้นด้วย พอมันเป็นภาพขาวดำ บวกกับ การลงเงาที่มันมีความสะท้อนนิดๆหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นกึ่งเงาค่ะ เป็นรูปทรงที่มีผิวกึ่งเงา ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเรขาคณิตนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงที่มีผิวด้าน แค่ฝึกให้เราลงเงาให้ได้ก่อนว่าแสงเข้าทางไหนจะมีความมืดความสว่างด้านไหนบ้าง แต่ในข้อนี้ก็จะเริ่มมีการลงรายละเอียดในส่วนของพื้นผิวเข้ามาบ้างแล้วนะคะ การที่น้องเรียนคอร์สนี้แล้วน้องก็จะได้อย่างแรกเลยคือน้องได้ทวนวิธีการขึ้นรูปทรงนะคะ แต่ว่าในรูปทรงที่เราวาดจากของจริงเช่นแก้ว มันก็จะมีรูปทรงที่มันจะไม่ใช่เป็นรูปทรงกระบอก ปกติแล้วอาจจะมี การบิดการบานของปากแก้วนิดหน่อย ก็จะเป็นการเริ่มประยุกต์จากรูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานของเราเอามาใช้ให้วาดเป็นรูปจริงได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่น้องจะได้เพิ่มขึ้นมากับอย่างที่พี่บอกก็คือการแลเงานะคะ การแลเงาเพื่อให้เห็นเป็นภาพที่มีความเงาขึ้นมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาจากคอร์สนี้ค่ะ ก็ยังไงเราก็ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ